ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้แอดมินลงคลิปรัฐบาลไทยเลขถูกไปท่านผู้ชมแอดมินนึกว่า ลงแนวทางฮานอยไปแล้วท่านผู้ชมเอาจนเที่ยงแล้วท่านผู้ชม ลืมเนาะจ้ะเนาะนึกว่าลงคลิปฮานอยไปแล้วท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม ชื่นชอบแนวทางตัวเลขฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ แตกอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ นอยลาว ลาวไปบ่ถึงเด้อจ้าเด้อลาวเข้าแค่เลข วิ่งรูดนะจ๊ะเนาะเข้าไปที่ศูนย์ แต่ว่าบ่มีครูจับไปบ่ฮอดลาวเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม แตกรอบพิเศษ กับปกติ พิเศษแตกบนล่างเด้อจ้ะเด้อห้าหกศูนย์สามตัวแตกและห้าหก แล้วก็เจ็ดห้าเนาะท่านผู้ชม เข้าไปในหก ชุดเด่นที่ ศูนย์หก สิบห้าคู่วินเจ็ดห้ากับห้าหกนะท่านผู้ชม แอดมินดีใจกับทุกๆท่านที่ถือเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่สนใจ ยาสีฟันกาแฟกะโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ครีมกับสบู่ยังบ่ทันได้มีเด้อจ้าเด้อครีมกับสบู่ยังบ่ทันได้มีของท่านผู้ชม อ่าตอนนี้แอดมินขายแค่ยาสีฟันกับกาแฟเด้อจ้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆบ่อยากไปหาหมอเด้อจ้าเด้อสำหรับอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหา ทางช่องปากนะจ๊ะเนาะ ตื่นเช้ามา น้ำลายเหม็นนะจ๊ะเนาะปากบูดน้ำลายเหม็น คุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการเสียวฟันปวดฟัน ลองสั่งยาสีฟันสมุนไพรไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม หลายท่านสั่งไปลองใช้แล้ว บอกว่าใช้ดีมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้าเด้อ เพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นหลอดบักไงเด้อท่านผู้ชมขนาดหนึ่งหลอดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบกรัมราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หลอดใหญ่มากๆเลยเด้อจ้าเด้อถ้าใส่คนเดียวนี่ ได้เกือบสองเดือนเลยนะคะ แอดมินใส่ทั้งครอบครัวสามคนได้หลอดละหนึ่งเดือนเด้อจ้าเด้อ หลอดละหนึ่งเดือนได้อยู่นะคะ สำหรับกาแฟจะมีสองแบบเด้อจ้าเด้อจะมีเขาชะงุ้มและโมโน เขาชะงุ้มจะ แก้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอวมือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดส่วนโมโนจะช่วยในเรื่องสายตาเด้อจ้าเด้อสายตาผิวพรรณสว่างกระจ่างใสนะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ส่วนเขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัด หากท่านใดที่สนใจก็โทรมาสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆครับ ทุกๆท่านที่สนับสนุนเนาะจ้าเนาะเอา สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมประจำวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขจับวินนะคะเพิ่แป๊บเดียวสามสิบแล้วท่านผู้ชมสิ้นเดือนแล้วนะจ๊ะเนาะ เลขจับวินนะคะห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเลข จับวินนะคะเด่นห้าและหกวิ่งห้ารูดห้า หกคู่เด่นห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง หก เจ็ด หก หนึ่งและหก สองนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น สำหรับท่านใดที่รอเลขธูปแอดมินจุดไห้แล้วกะลงไห้แล้วเด้อจ้าเด้อเข้าไปรับชมเบิ่งได้เนาะจ้าเนาะ ลงไปตั้งแต่เช้าแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ลงไปให้แล้วนะคะเอาสำหรับคลิปนี้แนวทาง ฮานอยมัดรวมเด้อจ้าเด้อช่วงนี้เลขเด่นวิ่งรูดเฮา มาซุมื้อเนาะจ้าเนาะมาตามนัด แตกบนลางแถบซุมื้อเด้อท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้โชคดีทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ